รู้เร็วสวัสดีจ้าก่อนเร็วสวัสดีก่อนเร็ว เอ้านาแม่เนี่ยอ่า
ป้า
ป้า
ไอพ่อยนู่นเหรอพี่พลอยหลับเหรอคะ
บัวไปอันป้า
พลอยหลับเหรอ
ป้าเดี๋ยวเดี๋ยวบ่เอื่นยาดิป้า
ตันตุด
อุ้ยแก้มอะไรทำไมเยอะจังเนี่ย แก้มใครทำไมเยอะจังเนี่ยโจ๊ะโจ๊ะถึงโจ๊ะโจ๊ะถึงโจ๊ะถึงโจ๊ะถึงโจ๊ะโจ๊ะถึงโจ๊ะถึงโจ๊ะถึงโจ๊ะโจ๊ะถึงโจ๊ะถึงโจ๊ะถึงโจ๊ะ
เออเออเอาเอาเอาจะเฮ็ดท่ายัง
เออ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  สวยสวยชุดสวย
ว้าย
ชุดสวย
ไม่ได้
ชุดสวยมาก
ปิดไว้
น้องเพชร น้องเพชรไปดูไหม ไปดูชุดสวยปะ
ไปดูไหม
ปะไปดูชุดสวยสวย ชุดสวยเร็วอหย่างคะ อะไรคะ กินอะไรนั่นน่ะ น้องพลอย น้องพลอยกินอะไรคะ กินยังน่ะแซ่บแซ่บแซ่บปะแซ่บปะ
ป้ากินไหมให้ป้ากินด้วย
หืม แซ่บปะ
ให้ป้ากินนะพ่อกินไหมคะ
แซ่ บ ไม่กินค่ะ
ป้าป้ากินไหม
กินยังก็กินไปได้แซ่บหน่อยมึงเนี่ย
กูด่าเสียง
อืม สวยไหม พี่หยีสวยไหมนั่น พี่หยีสวยไหม สวย พี่หยีสวย
ใช่หยังคือกูตุ๊กตาแล้วเนาะ
อืม โอ้ย
กระเบื้องตู่เนี่ยเนาะโตชอบอีหยังนี่สิมีได้จังแดว
น้องพลอยแบ่งให้พี่ยาหยี น้องพลอยแบ่งให้พี่ยาหยีหน่อยว้า
ของหนูก็ยังไม่มีจ้ะป้า
ย พี่กัดจังสั่นหึ
ของหนูก็ยังไม่มีจ้า